กินอะไรดี
ไม่รู้เลย
อยู่ใช่ไหม อ่าแล้ว ได้กินไม่ถึง
ไม่รู้จัก ไม่เอาหรอก
ต่อไหมคะ ไม่ต่อจะสั่งไบเบิลต่อแล้วนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอไบเบิลต่อนะคะ ขออนุญาตสามเดี่ยวเดินหน้าเลยค่ะ
หน้ามันเป็นลายถอยไปนิดนึง ได้ไหมลำบากไหม
ได้ไหมคะ
ทำไมครับ
เออมันต้องขึ้นใช่
ขอบคุณค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ได้
อ่ะไบเบิ้ลค่ะวันนี้ได้มีโอกาสมาเจอกับแฟนๆค่อนข้างอบอุ่นเหมือนกันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็อย่างที่ตอบไปเมื่อกี้ก็คือสนุกมากครับผมทุกครั้งที่ได้เจอแฟนคลับผมรู้สึกเหมือนมันเติมเต็มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็รู้สึก recharge วันนี้ครับผม
อืม
เพราะว่าไม่ได้เจอแฟนคลับมาสักพักหนึ่งแล้วผมตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่ก็
อืมอืม
รู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้เจอก็คือโอกาสที่ดีครับผม
อืมหญิงจะมีโอกาสได้จัด fan meeting บ้างไหมคะในปีนี้
ในปีนี้ก็ทุกอย่างก็อยู่ในความเป็นไปได้หมดครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้
อืม
plan อะไรเป็นลายลักษณ์อักษรครับผม
อืม
แล้ว inter fan ว่าไงบ้างคะ
ตอนนี้ <laughs> ก็ guys คือ I know some of you came to this event today. Thank you so much for coming to support me. I have no idea where you flew in from, but thank you. And I hope that you guys have a safe flight back. And for the interfans watching back at home, wherever you're from, thank you so much for supporting me always, guys. Thank you.
อย่างในปีนี้ล่ะคะจะมีโปรเจกต์หรือว่ามีผลงานอะไรให้แฟนได้ติดตามบ้าง
ครับผมก็จะมีโปรเจกต์เป็นซีรีส์ครับผมแล้ว
อืม
เราได้เริ่มการเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่นานจะมีการ คืบหน้าทาง Official ที่จะประกาศออกไปครับผมแต่ผมพูดได้แค่นี้จริงๆ
อืม
ครับผม
ในรายละเอียดหรือว่าบทบาทที่เราจะได้รับนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เลยเหรอ
<laughs> ไม่สามารถพูดอะไรได้เลยผมคือจริงๆต้องถามย้ำก่อนว่าผมสามารถพูดได้แล้วใช่ไหมว่าเริ่มเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้ว
เออ เออ
ก็คืออยากให้แฟนคลับเขาชื่นใจรู้ให้เขารู้ว่าเราไม่ได้อยู่นิ่ง
อืม
แล้วเราดำเนินการตลอดครับผม
อืมถือว่าจะเป็นการพลิกบทบาท character ไหมคะ
ไม่กล้าที่จะการันตีอะไรครับผม
เอาอย่างนี้เราได้ไปเรียนเพิ่มไหมคะ
เรียนเพิ่มทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการเตรียมร่างกายการเตรียมทักษะการแสดงหรือว่าการใช้ภาษาทุกอย่างครับผมต้องมีการพัฒนา
อืมแอบคาดหวังไว้ยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์
โอ้คาดหวัง ผมส่วนตัวคาดหวังว่า ทุกคนจะมองเห็นการพัฒนาการ
อืม อืม
จากบทที่แล้วครับผมก็ แล้วอยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยใช่ผมเพราะว่ามันก็เป็นเราทำมาเพื่อบันเทิงเนาะก็อยากให้เขาแบบดูแล้วอินไปกับเราแล้วอยากให้เขาสนุกไปกับเรากับเรื่องที่เราจะนำเสนอครับ
อืม อืมยังจะมีโอกาสได้เห็นกันในช่วงไหนยังไงคะพอจะเปรยๆได้ไหม
เร็วๆนี้
ซีรีส์จะเป็นแนวไหนอะไรยังไงคะสามารถแบบเปรยๆได้ไหมอ่ะ
ก็แบบ โอ้ เป็นซีรีส์แนวสนุกครับผม
สนุกใช่ไหม
สนุกแน่นอนครับผม
ก็คือไม่หลุดเลย
สนุกแบบไหนก็ต้องรอลุ้นดูครับผม
อย่างไบเบิ้ลตื่นเต้นกับบทบาทนี้แค่ไหน
ตื่นเต้นมาก
เออ
มากเลยครับผมเพราะว่ามันเป็น เอาเป็นว่ามันเป็นบทบาทที่ท้าทายแล้วกันครับผมคือพูดได้แค่นี้จริง
ต่างจากที่เคยดูมาแน่นอนของไบเบิ้ล
ๆโอ้แน่นอนผมแน่นอนครับผม
ไม่หลุดความลับเลยไม่หลุด spoil ใดๆเลย
ไม่ได้เลยครับผมอันนี้คือ <laughs> ครับผม
มีอะไรที่เราอยากจะทำหรือมีโปรเจกต์อะไรที่เราแบบ plan ไว้อีกไหมคะ
จริงๆตอนนี้คือแค่มุ่งมาโทษทีครับคือบอกว่าโฟกัสกับสิ่งเดียวก็คือการทำโปรเจกต์ที่อยู่ข้างหน้าเราให้ดีที่สุดครับผม
อืม
แต่ว่าแน่นอนอยู่แล้ว เป้าหมายแบบ ว่าในอนาคตก็มีอยากที่จะเล่นแอคชั่นอะไรแบบนี้ครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไป โฟกัสเท่าไหร่ครับผม
อย่างตอนนี้เหมือนเราวางแผนไว้รับเป็นปีละเรื่อง
จริงๆก็พูดยากครับผมเพราะว่ามันมีเรื่องของโลจิสติกการถ่ายทำซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ เราวางไว้ว่าระยะเวลาการถ่ายทำเราดูตามความเหมาะสมแล้วกันครับ
อืมอืมอย่างงาน go inter ล่ะคะมีติดต่อทาบทามไหม
โอ้ ก็ ต้องดูความเหมาะสมเหมือนกันครับผมครับผมก็ไม่กล้ารับปากอะไรครับ
อย่างตอนนี้เบียนคาวเขามีไปเปิดทางด้าน music แล้วจะได้เห็นไบเบิ้ลใน
อืม
<laughs> ใส่หัวทันที
ถ้าจะมีผมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดนตรีก็อาจจะเป็น ในรูปแบบ MV ครับผมเพราะว่าดนตรีเป็นเรื่องที่แบบไม่เข้าทางจริงๆไม่ถนัดจริงๆครับผมก็เอาให้พี่ไมค์ <laughs> เขาอันนี้ดูครับ
แต่แฟนๆอาจจะอยากเห็นลองแบบเพิ่มเติม
อู้อาจจะต้อง ขอเวลาไปเรียนเพิ่มอีกเยอะเลย <laughs> ครับผมเรื่องร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องดนตรี
โอเค
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณมากครับผม
ไม่เอา
ตัดหน้าแล้วนะ
ตั้งใจปล่อยเพราะเดี๋ยวเผื่อให้เขาดึง <laughs> เพราะเดี๋ยวมันพันกัน
หนึ่งสองสาม mini heart นะ